สรุปผลวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 ประจำวันเสาร์ที่ 7 มิ.ย. 68 ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 VNL 2025 สัปดาห์แรกเมื่อวันเสาร์ที่ 7 มิถุนายน 2568 สรุปผลวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 เกาหลีใต้แพ้สาธารณรัฐเช็ก 2-3 เซต 25-17 17-25 25-21 9-25 และ 9-15 แคนาดาแพ้ญี่ปุ่น 0-3 เซต 24-26 20-25 และ 19-25 สาธารณรัฐเช็กชนะสหรัฐอเมริกา 3-2 เซต 23-25 20-25 25-17 25-20 และ 27-25 ตุรกีชนะโปแลนด์ 3-2 เซต 25-21 18-25 25-23 22-25 และ 15-7 จีนชนะฝรั่งเศส 3-0 เซต 25-17 25-18 และ 25-11 เยอรมนีแพ้บราซิล 2-3 เซต 23-25 25-21 25-23 20-25 และ 8-15